มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ จี ที เอ วี กลับมาแล้วครับคุณผู้ โทษทีคุณผู้ชมโทษที <laughs> กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมกลับมาแล้วกลับมาพร้อมกับด่านที่หลายคนไม่อยากจะเล่นเออทำไมทุกคนเขาย้อนกลับคุณผู้ชม เออเหมือนว่าเราจะต้องเลือกสีด้วยนะครับคุณผู้ชมว่าจะเข้าสีไหนผมขอสีฟ้าก่อนกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเข้าตามส่วนมาก <laughs> มาลุ้นกันคุณผู้ชมว่าจะผ่านได้หรือไม่เออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไม่นะไม่นะคือจะเลยไปไหนมาโถโอเคถ้าผมคิดไม่ผิดนะครับผมคิดว่า ผมน่าจะไปแบบนี้ได้อยู่คุณผู้ชมเฮ้ย เดี๋ยว เหมือนผมจะเห็นอะไรแวบๆมันเข้าไม่ได้นี่ไงแหม เข้าตามส่วนมาก ถ้างั้นครั้งนี้สีเขียวคุณผู้ชมหวังว่าผมคงจะไม่โดนแกงอีกนะ <laughs> มาลองดูกันนะครับคุณผู้ชมหวังว่าคงไม่มีอะไรปิดปากบ่อไว้นะขอละคุณผู้ชมต้องได้ไม่นะไม่นะไม่ อีกแล้ว ดูท่าแล้วจะยากกันตั้งแต่เริ่มต้นคุณผู้ชม <laughs> คือเลือกสีเนี่ยผมว่า ไม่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 คือมีคนผ่านไปได้คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นสีเขียวไม่โดนแกงเออนี่ผมตามมาแล้ว นี่แหละคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งโชคดีครับพี่ตรงนี้ต้องบิน <laughs> เพราะฉะนั้นผมขอตัวไปก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าความยากของด่านนี้มันอยู่ที่ข้างหน้าครับคุณผู้ชมเออผมบอกเลยว่าอย่าหาเล่นให้ผมเล่นคนเดียวพอ
Later.
มากันได้ยังคุณผู้ชมมากันได้ยังข้างหลัง <laughs> แต่ นี่เลยครับคุณผู้ชมความยากของด่านนี้มันอยู่ที่ตรงนี้เลยคือเราจะต้องเอ่อ ไม่ได้เฉย <laughs> มาลองกันใหม่คุณผู้ชมข้างหลังว่าไง เหมือนจะเงียบกริบ <laughs> นั่นไงคันแรกนะครับคุณผู้ชมไม่เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือห้าคัน <laughs> นี่ นี่แหละคุณผู้ชมที่ผมพยายามจะทำให้คุณผู้ชมดูอยู่นะครับคือความยากของด่านนี้มันอยู่ตรงนี้เลยเราจะต้องสไลด์ผ่าน ยู เอฟ โอ นะครับซึ่งมันไม่ใช่สั้นๆเลยคุณผู้ชม มันยาวมาก <coughs> โทษทีโทษทีน้ำลายลงคอ <laughs> โอเค มาเอาใจช่วยผมด้วยนะครับคุณผู้ชมมาดูซิว่าผมจะสามารถผ่านไปเก็บ checkpoint ใน take เดียวได้หรือเปล่าอ่าแต่เท่าที่ดูในแผนที่ใกล้ละคุณผู้ชมไม่ จะถึงอยู่แล้วคุณผู้ชม แหมตั้งใจว่ากะจะเทคเดียวสักหน่อยนะครับคุณผู้ชมปะโถ โอเค ลองกันใหม่นะครับครั้งนี้ผมจะต้องได้ใหม่นะใหม่ ดีอยู่คุณผู้ชม ดูท่าแล้วตรงนี้เราคงจะต้องหลายเทคกันเลยทีเดียวคุณผู้ชม <laughs> นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำ นะโม สาวบางโพนั่นโก้จริงๆตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาได้เฉย <laughs> คาถานี้ได้ผลคุณผู้ชมเยี่ยม ดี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 โอเคกลับไปกลับไปอย่าออกมา สาวบางโพเป็นเหตุสังเกตได้ มาดีอยู่คุณผู้ชมมาดีอยู่ครั้งนี้แต่เรียบหน่อยนิ้วจะเป็นตะคริวโอเคสวยสวย yes เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ยังเหลือห้าคนอยู่เหมือนเดิม <laughs> โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมคืออ๋อ ฮะเดี๋ยวนี่ไง checkpoint อยู่ข้างล่างนะครับแต่ลงไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวคือผมจะต้องลงยังไงคุณผู้ชม ได้อยู่ได้อยู่นี่เหมือนจะต้องลงแบบนี้นะครับ เหมือนผมรู้อะ <laughs> จริงๆไม่รู้เลยคุณผู้ชมเออเอาเดี๋ยว ออกยังไงล่ะทีนี้ทีนี้ออกยังไงล่ะเออ อ่ะได้แล้วสวย ไปกันต่อครับคือจะต้องรีบไปก่อนอีกสี่คันเนี่ยจะออกฮะอย่าบอกนะว่าผมจะต้องทำทุกอันเลย เดี๋ยว อ่า เหมือนจะทุกอัน <laughs> โอเค ลงไปสวยเหมือนว่าจะอันสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมอันนี้เออเอาละครับ เออหมดแล้วคุณผู้ชมต่อมารถเมล์โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าน้ำลายจะลงคอผมอีกแล้ว <laughs> ขอกลืนน้ำลายก่อน อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับคุณผู้ชมแต่ที่ผมอยากรู้เลยตอนนี้นั่นก็คือ เอาเอารถเมล์คันนี้มาเนี่ยมันผ่านได้ใช่ไหมคุณผู้ชม <laughs> ไปเลย แต่ไม่เอาเลยนะไปเลยแต่ขออย่าให้เลยไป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 อย่า นั่นไงมันเลยจริงๆด้วยโธ่ <laughs> นี่คือผมจะต้องมาเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับไปแล้วคือผมก็ต้องไปแถแถแถอ๋อเดี๋ยวคือ เอา ไม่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  <laughs> ไปอีกแล้วนะครับหนึ่งคันเออซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเข้าท่อไม่ได้หรือว่าบินมาไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลืออีกสามคันนะครับที่ยังอยู่กับผมแต่ ไม่เอานะอย่าบอกนะว่าผมจะเลยอีกครั้งอย่าขอร้อง โอเคได้นะครับคุณผู้ชมสวย <laughs> เอาอีกแล้วอย่า ไม่นะคุณผู้ชมทำไมผมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยสองรอบแล้วนะ ชิดเกินก็ไม่ได้นะครับตรงนี้นั่นไงนั่นไงโอเคได้อยู่นะครับได้อยู่แปลว่าไม่ได้ <laughs> กลับตัวมาเฉยเลยไอ้บ้า ขอผมผ่านเถอะคุณผู้ชมครั้งนี้เพราะว่าตอนนี้คือเหลือกันอยู่สามคนนะครับเออออกไปอีกหนึ่งคนนะครับไม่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  เข้าท่อเนี่ยผมว่าไม่ยากหรอกคุณผู้ชมแต่มันจะยากตรงลอยมานี่แหละเออเลยทุกคนเข้าถึงจุดที่จะต้องสไลด์กันหมดแล้ว <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้เอาละครับได้สักทีคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยว เหมือนจะต้องบินอีกแล้วคุณผู้ชมไม่นะไม่ ยังทันยังพอทันโอ้
Later.
เหมือนว่าด่านนี้จะมีตรงแค่จุดที่เราจะต้องสไลด์ผ่าน ยู เอฟ โอ นะครับคุณผู้ชมที่ยากเออนอกนั้นก็สบาย <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมเส้นชัย อย่าบอกนะคุณผู้ โอเคโทษทีคุณผู้ชมขอกลับไปใหม่ <laughs> ตรงนี้มันต้องแบบนี้คุณผู้ชมนี่เอาละผ่านไปเลยผ่านไปเลย <laughs> อีกสองคันรอก่อนนะผมจะถึงเส้นชัยแล้วเส้นชัยอยู่ข้างหน้านะครับหวังว่าตรงนี้มันคงจะไม่มีอะไรพลาดคุณผู้ชม ไม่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  ไม่ในไม่อีกที <laughs> คือทั้งเลยทั้งมีคนออกนะครับคือตอนนี้เหลือคนเล่นกับผมอีกหนึ่งคันคุณผู้ชมแต่ดูท่าแล้วคงจะไม่ได้จบง่ายๆไม่ได้การละคุณผู้ชมไม่ได้การละหวังว่าจะถึงนะครับไม่เลยนะครั้งนี้ย่าเหมือนจะเลยอีกแล้ว นั่นไงและแล้วก็จากผมไปนะครับ เหลือตัวคนเดียว
A few minutes later.
ครั้งนี้แหละคุณผู้ชมผมพอรู้แล้วว่าเราจะต้องไปยังไงนะครับมาเอาใจช่วยผมด้วยคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ยี่สิบสี่นาทีแล้ว นี่โอเคช้าหน่อยช้าลงหน่อยสวยคุณผู้ชมนี่แหละพรุ่งนี้เช้าที่สดใสรอเราอยู่เออสักทีคุณผู้ชม <laughs> เอาเลยครับคุณผู้ชมมาต่อกันเลยกับด่านที่สองซึ่งด่านนี้ ไม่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 แบบนี้ไม่เหมือนกับที่เราเตรียมกันไว้เลย <laughs> อยู่ๆพี่จะพุ่งออกไปแบบนั้นไม่ได้ นั่นไงความแรงเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> นี่เลยครับคุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยด่านนี้เล่นกันห้าคนเออแต่เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมคันเมื่อกี้นี้เหมือนจะตามผมมาละไม่นะจะเอาไปผิดทางโถเอ้ยคือผมก็มัวระแวงอยู่ว่าพี่แกจะควัก อาร์ พี จี มายิงผมหรือเปล่าเออ ตกลงมาอยู่ที่สี่คุณผู้ชมโอเคขอผมดูดหน่อยขอผมดูดหน่อย <laughs> เอาละครับขอตัวไปก่อนโชคดี เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าขวางทางตอนนี้ไต่ขึ้นมาที่สองได้ละคุณผู้ชมแต่ที่หนึ่งนี่สิ ยาม ตกลงมาอยู่ที่สี่อีกแล้วคุณผู้ชมเอานี่ไปไม่พลาดด้วยแหม นี่แหละมันต้องแบบนี้ความสนุก ยังไม่มีอะไรนะครับเหมือนจะอยู่ข้างหน้าคุณผู้ชม เพื่อเพื่อ <laughs> ให้ขับกลับมาจุดเริ่มต้น เออจริงๆให้เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ตั้งแต่แรกก็จบนะครับคุณผู้ชมเออทำอะไรอยู่เหรอ <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมไม่เลยความยากของด่านนี้มันอยู่ที่ตรงนี้นะครับอะเด อะเดคือไม่ ขับใต้สะพานด่านนี้ ถามจริงนั่นไงคุณผู้ชม <laughs> คันแรกนะครับเออ ต้องเร่งหน่อยละคุณผู้ชมเพราะว่าออกไปหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือสี่คนคุณผู้ชมโอเคต้อง นะโม สาวบางโพนั่นโก้จริงๆตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมาอีกแล้วคาถานี้ <laughs> เอาเลยครับนี่พอท่องแล้วผ่านเลยคุณผู้ชมสวยนั่นแหละย่า ไม่น่าท่องเลย <laughs> สาวบางโพเป็นเหตุสังเกตได้ ครั้งนี้แหละคุณผู้ชมไม่มีพลาดนะครับผมพอรู้ละว่าข้างหน้าจะต้องไปยังไงนะครับโอเคเบาหน่อยนะครับตรงนี้สวย <laughs> ไม่มีพลาดเป็นครั้งที่สองนะครับตรงนี้เยี่ยมสี่นาทีครึ่งนะครับคุณผู้ชมกับอีกสามคันพรุ่งนี้เช้าที่สดใสรอพวกพี่อยู่ส่วนผมก็บายบาย นี่ไงคุณผู้ชมอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดนะครับตามจริงผมกะจะกดออกตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับแต่ว่าขอลองหน่อยนะครับสุดท้ายแล้วผมก็เข้าเส้นที่หนึ่งอยู่ดีไม่ขอพูดหน่อย <laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า ถึงจะมีแฮกมาเล่นด้วยเราก็ไม่หวั่นคุณผู้ชมเออ